วันนี้จะมาทำอะไร เข้ามาในนี้ค่ะเข้ามาในนี้
ไปนั่งกองฟาง เออ อืม
เข้ามานี้
อืม
เลยจะนิ้ว
กันย้ายออกไปอยู่แบบนี้ค่ะ <chuckles> โอ้ย หนองน้ำข้างหลังงามแรงค่ะ กระทบกับแสงแดด พ่อแม่อยู่อุดร อืม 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 <chuckles> อืม ค่ะ มื้อนี้พากันมากินข้าวค่ะ จ้า เขาเจ้าเปิดร้านใหม่ <chuckles> นี่สิเป็นข้างหน้าทางเข้ามา บรรยากาศดีค่ะ อากาศดีมื้อนี้ลม มีแดดอยู่ฮึ่งลม แต่ว่าก็บ่มีแดดตลอด สิ สิมีขี้ฝ้ามีบดนำ ฮะ อา ดอกไม้ค่ะ
น้องอยากเด็ดเลย
เอามา มาเด็ดลูกอันนี้ อา หญ้าหมู่นี้เขาเจ้าซื้อมาปลูก บ่คือ บ่คือหญ้าดอกมันคล้ายๆกันนี่ล่ะ เออ ที่เราเห็นทั่วๆไปอยู่หม้องบ่มีคนปลูกน่ะ เราจั่งเด็ดเอา อืม ยินดีต้อนรับ <chuckles> อา Stay there อายา <chuckles> น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก เพชรน่ารักค่ะ เลย
ช็อกโกแลตคาเฟ่
อืม
เอาช็อกโกแลตอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนลูก ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ <chuckles> อาหารเพิ่นน่ากินค่ะ อืม ตอนนี้เรากำลังจะไปดูนกใช่ไหม อ่ะ สวัสดีค่ะ
อยากกินไอติม
อ่ะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
จะอยากกินไอติมมากเลย
อา เดี๋ยวค่อยไปกินลูก บรรยากาศดี มันโล่งค่ะนี่ตรงนี้
อีหลีแหม
อืม อืม
อยากกินไอติมอยู่นี่อีหลี อยากกินไอติมอยู่นี่อีหลีแหม
น่ะ ในคอกนั่นก็สิเป็นนก อ่า นกกระจอกเทศ จ้า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆ ยิ้มหวานด้วยลูก
วันนี้จะมาทำอะไร
เออ อ่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ present ค่ะแล้วค่ะ ฮะ ตอนนี้หนูกำลังจะทำอะไรลูก
เข้ามาในนี้ค่ะเข้ามาในนี้
ไปนั่งกองฟาง เออ อืม
เข้ามานี้
อืม
มีที่นั่ง
เออ เออ มีที่นั่งด้วย บอก เอฟ ซี มีอะไรบ้างลูก <chuckles> เวทีตั้งแต่คริสต์มาส สิแม่นค่ะ ต้นคริสต์มาสอยู่หั่น <chuckles>
นั่งตรงไหนก็ได้
มันมีการจัดเวทีพร้อม บ้านสวน อ๋อ ชื่อว่าบ้านสวนแจ่วฮ้อนแอนด์ปลาจุ่ม <chuckles> อืม สวยสวยสวย
มานี่
<laughs>
มานี่ มานี่นี่
อาเอาไปแล้วเอาแล้วเอาไปนั่งแล้วหม่าม้าถ่ายวิดีโอให้นะอืมอืมคริสต์มาส <laughs> เพิ่นบ่ได้เมี้ยนอยู่ตัวนี้ฟังทางนู้นก็สิเป็นคอกกระจอกเทศพอ Emma ย่างไปแล้ว <laughs> พ่อฮอดนกแล้วลูก <laughs> นั่น
เอาเอาน้ำให้ลูก
นั่นก็จะเป็นหนองน้ำค่ะบรรยากาศดี อืม
ทำไมจนด้วย
อืมมักค่ะมักมักบรรยากาศทุ่งนาจั่งซี้ ว่าแต่เห็นก้อนขี้ดิน สิสิแข็งรึสิบ่แข็ง สิแห้งรึสิเปียก บายโลด เด็กน้อยกับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เป็นเป็นของคู่กันเลย แบบว่าอัตโนมัติเลยจั่งซี้ อาอืม อืม ผู้พ่อเพิ่นก็มัก ผู้แม่มักคัก แม่มักแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> จักหน่อยก็พากันย้ายออกไปอยู่แบบนี้ค่ะ <laughs> อืม
จะทำจะจะทำ
เดี๋ยวพาอั่นย่างไปเบิ่งนกกระจอกเทศค่ะ
Before eating, feel good, you know.
Yeah, yeah ที่รักอะ
Now I feel like that again.
เอาไปด้วย โอ๊ยหนองน้ำข้างหลังงามแรงค่ะ ทบกับแสงแดด หาแล้วมาเบิ่งนกแล้ว อืมมาถามนก นกกินข้าวไป
It's only eyes there. They can come out with a hat.
อืม คอมันยาว
Be really painful. They bite her the nose off.
อา
It's a big bird.
นกกระจอกเทศ มีกี่ตัวลูก นับสิ
ดูนี่สิ นายอยากชอบเลย
อาจ้าโชว์หยังลูก ก้อนดินให้ เอฟ ซี เดี๋ยว Emma จะทำเป็น heart แล้วก็ให้ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก อา
ทำเป็นฮาร์ทนะ
อา อัน อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน อั่น อยู่ อั่น อุดรพะนะค่ะเพิ่นว่าจ้ะ นี่คล้ายๆกับเพิ่นไปซื้อมาแต่พู้น เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่างหั้น <laughs> อา พ่อแม่อยู่อุด
Yeah.
ร อืม
Maybe
อืม อืม จ๊ะเอ๋ อืม
Something to eat.
<laughs>
They're hot inside that they don't have any
Hot hot เอ็มมา อา ทานข้าวเสร็จแล้ว Emma ก็จะไปทานขนมต่อค่ะ
มันมันมีไอติมอยู่ตรงนี้อยากกินตรงนี้มาก
มามาป้าป่าแล้วก็ไปทานกาแฟต่อค่ะ
Somebody come out now vielleicht.
อืมจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ
Aufpassen.
อ่ะ
They can beißen.
หล่ะบ่ไปไกลเด้อเย็นอยู่หั่น
They can go really far with the head, yeah.
คอมัน ยาวอย่า อืม จ้า จั่งใดก็ฝากติดตาม เป็นแรงเป็นกำลังใจให้คนน้อย Emma M and Family
ในสปา
Müde, müde.
<laughs>
Aber
จ้า เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
อารมณ์อารมณ์ kleine
อืมสวัสดีค่ะ
wieder
อ่ะ
Weiß nicht.
สวัสดีค่ะกันลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเป็นรูปหัวใจแล้ว
ค่ะ อืม
ลงมา
อืม เออ ยืนอยู่หั่นเด้อลูกเด้อบ่ไปไกลเด้อ อืม